อืม สองคนแล้ว สวัสดีครับ เอฟ ซี ตอนนี้ผมอยู่ที่ อุดรธานีแล้วนะผม เมื่อกี้ส่งน้องเมย์ลงด้านหน้าคลินิกแล้วก็มาหาที่จอด รู้สึกว่า รู้สึก ลุ้นครับตอนนี้ พูดไม่ออก เอฟ ซี ลุ้น รู้สึกลุ้น ลุ้นว่าน้องเขาเนี่ย จะฝังตัว จะฝังตัวกี่คนนะครับ เอฟ ซี แล้วก็จะฝังตัวในส่วนของ ผู้ชายหรือว่าผู้หญิง ไม่รู้ว่าคุณหมอเขาสามารถจะบอกได้ไหม หรือว่า น้องเขาฝัง ตัวทั้งสองคนนะครับ ก็ ลุ้นฮะ ลุ้น ไม่ว่าจะฝังตัว หนึ่งคนหรือว่าสองคนนะครับผมก็ ก็ตามนั้นนะฮะ เอฟ ซี รู้สึก ได้หมด ได้หมด แต่ รู้สึกว่า ลุ้นมาตลอดนะฮะ ลุ้นมาตลอด ความรู้สึกมันมีให้ลุ้นตลอดทางเลย เอฟ ซี ลุ้นตลอด ทุกขั้นตอนเลย อะไรก็ ไม่ไม่ได้แน่นอนเหมือน บางคนก็บอกว่าท้องปุ๊บใช่ไหม เอฟ ซี แล้วก็มีการตรวจครรภ์ ตรวจครรภ์เสร็จก็ พอบอกว่าท้องก็ รอเก้าเดือน อย่างนั้นหรือเปล่าผมก็ เพราะหรือว่าเขาเขาก็ลุ้นเหมือนกันตลอดตลอดระยะเวลาเก้าเดือน นะของแต่ของผมนี่คือ ทุกขั้นตอนเนี่ย เอฟ ซี ทุกขั้นตอนมี คือถ้าลูกโตมาเนี่ยผมคงบอกว่า มีโดยตั้งใจนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปหาคุณเมย์ก่อนนะครับ
ง่วงอ่ะ ง่วงทุกทีเลย
ลุ้นไหม ลุ้นอยู่ไหมตอนนี้
ลุ้น
ลุ้นยังไง
ลุ้นว่าแบบจะมีแบบว่าตัวน้อยๆในถุงตั้งครรภ์ไหม
อืม
รู้สึกผะอืดผะอมอ่ะไม่อยากนั่ง
รอ
เดี๋ยวหนูจะไปเดิน
รอตรวจนะฮะ ต้องใส่ไหมไหม
ซาวเสร็จแล้วนะคะ
อืม
ก็ ผลออกมาเป็นยังไงคะคุณพ่อออกมาอยู่ตรงนี้นะคะ เปิดไหมหรือคุณพ่อจะพูด ให้พ่อเหน่งพูด
ผล ผมก็พูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แต่ว่า เอาเป็นว่าเมื่อกี้เข้าไปใน เอฟ ซี ผมปวดปวดท้องเข้าห้องน้ำอยู่ประมาณ สามสี่ รอบ สี่รอบจริงๆ
เมย์ก็ว่าพี่เหน่งนั้นเดี๋ยวเอากล้องมาอย่าหนูถ่ายเองก็ได้
สี่รอบจริงๆเพราะว่ารู้สึกว่า
เก็บบรรยากาศนะ
เหมือนเหมือนลุ้นน่ะจะเข้าห้องสัมภาษณ์ มีสัมภาษณ์สมัครงานอะไรประมาณนี้นั่งรอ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 เอ๊ะเมื่อไหร่จะได้เข้าไปพอจะเข้าไปปุ๊บก็รออีก เหมือนจะเข้าห้องสัมภาษณ์ โอเค นะครับผลออกมาปรากฏว่า
นี่อ่านี่นะคะ
นี ติด
ผลอัลตราซาวน์นะคะ ก็เจอตั้งแต่แว็บแรกเลยมาสองเลย
อืม อ่า
ก็คือจะมีถุงตั้งครรภ์ทั้งหมดสองถุงนะคะ อ่า ก็จะคุณหมอเล่าคร่าวๆให้ให้ฟังนะคะ อย่างเมย์จะแทรกคลิปให้ตอนท้ายๆเนาะ คือจะมีถุงหนึ่งเนี่ยที่คุณหมอเจอถุงไข่แดงแล้ว
ถุง A
ถุงน่าจะถุง B มั้งจะมีถุงหนึ่งที่เห็นถุงที่เห็นถุงไข่แดงนะคะ แล้วก็อีกถุงหนึ่งก็คือเริ่มเห็นตัวแล้วนะ แต่น้องทั้งสองก็คืออยู่ที่อายุครรภ์ประมาณห้าวีคกับอีกสองวันนะคะ
ใช่
ก็จะยังยังไม่เจอหัวใจเสียงหัวใจ
ห้าสัปดาห์
เสียงหัวใจเนี่ยจะเจอได้ตั้งแต่ประมาณหกวีค
อืม
เป็นต้นไปนะคะ ไม่ไม่น่าจะเกินเจ็ดวีคจะประมาณนี้ คุณหมอบอกว่าเจอถุงไข่แดงแล้วก็เจอตัวเนี่ยก็ถือว่าประมาณ
เจ็ดสิบ
ได้เจ็ด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็รอเสียงหัวใจเนี่ยก็จะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะมีแยกให้ดูด้วยแบบว่าจะเป็น
มีขนาดด้วยใช่ไหม
จะมีอันนี้ อันนี้เป็นน้อง B นะคะ twin B
ทวินบี
อันนี้เป็น twin A
น้องเอ
ใช่
น้องเอนี่เห็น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 โค้งโค้งไหม เอฟ ซี ตรงแต่ B เนี่ยคือบอกว่าเริ่มเห็นตัว
เหรอ
ใช่บอกว่าเริ่มเห็นตัวแล้ว
อ่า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 
มีในคลิปผมถ่ายคลิปไว้อยู่
พ่อเขาจำแม่น
ขอ ขอคุณหมอว่าคุณหมอครับขอถ่ายคลิปไว้หน่อยได้ไหมครับคุณหมอว่ายินดีครับถ่ายเลยครับ
คุณหมอก็เวลาพูดก็ก็มองหน้าเราไปด้วยนะว่าเราดีใจขนาดไหนเมย์ก็เก็บเก็บเก็บความรู้สึกไว้อยู่แต่ดีใจ
แล้วก็ ใช่ ก็ ก็ดีใจเพราะว่าเราก็ลุ้นเนาะขับรถมาก็คิดตลอดว่าเอ๊ะน้องเขาจะมามาไหมสองคนเพราะว่าฝันแต่ว่าเห็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิง
แสดงว่าเห็นเห็นหลานเมย์นะคะเขาโทรมาทุกวันพี่เด่นก็เลยเก็บไปฝัน
อาจจะใช่ เห็นหลานเมย์หนึ่งคนแล้วก็เห็นอ่าหลานตัวเองด้วยอีกหนึ่งคนนะครับผมเป็นน้องผู้หญิงทั้งคู่เลย
วันที่ยี่สิบแปดหน้านี่ก็คือมาฟังเสียงหัวใจกัน
อืม
เมย์ก็ก่อนหน้านี้นะคะ
สม
ตอนช่วงที่เมย์เริ่มแรกเลยก่อนที่จะเก็บไข่เนี่ยที่เริ่มมาปรึกษานะ เมย์ก็จะเห็นเวลาเมย์ต่อคิวอัลตราซาวน์เนาะเมย์ก็จะได้ยินเสียงหัวใจของของคนอื่นของลูกของคนอื่นนะคะ
ได้ยินด้วยเหรอ
ใช่ คือเขาจะเปิดตุบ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 แล้วเสียงมันจะออกมาลอดออกมาจากห้องอะ volume ดังให้คุณแม่กับคุณพ่อได้ยิน
ได้ดังแบบดัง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 ตุบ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 อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ประมาณนั้น ก็อย่ามาลุ้นกันนะคะว่าวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย เสียงหัวใจน้องเนี่ยเราจะได้ยินไหม
อืม
ในวีคที่หกนะคะ
ตอนนี้ติดแล้ว เอฟ ซี <laughs> ติดแล้วแล้วก็สองคนด้วยนะครับสองคนแล้วก็ อ่าโอกาสก็คือตอนนี้ก็คืออยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องรอว่าอีก อ่าวันที่ ยี่สิบแปด สัปดาห์หน้าเรากลับมาตอนนั้นก็จะมาอ่าซาวดูว่ามีเสียงหัวใจ อ่าของน้องไหมนะ เอฟ ซี
ก็อาการเมย์นะคะ วันนี้เริ่มรู้สึกว่ากินข้าวเสร็จอะ รู้สึกผะอืดผะอมนะคะ
อืม
ก็เลยถามคุณหมอว่า คุณหมอคะอาการผะอืดผะอมหลังจากกินข้าวเสร็จเนี่ย มันเป็นเกิดจากอาการแพ้ท้องหรือว่ามันเกิดจากที่เรากินข้าวแล้วเราแบบเราง่วงแล้วเราก็นอนเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ปล่อยให้มันย่อยไวอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอก็บอกว่า มัน มันบอกแบบชัดเจนไม่ได้มันรวมๆกัน
อืม
อืม
มันก็รวมๆกัน
ค่ะ ก็เลยคุณหมอก็เลยบอกว่าให้กินยาที่ทำให้ง่วงอะหลังจากทานข้าวนะคะ จะได้แบบทานข้าว แล้วก็มีเวลาไปเดิน พอมีเวลาไปเดินเสร็จเราก็ค่อยกินยาที่แบบมันทำให้เราง่วง
ครับ
อืม
ผม อ่ากลับมาจากอำนาจเจริญเมื่อวาน มาตอนเย็นก็เมย์ก็บอกว่ามีอาการที่เพิ่มขึ้นมาก็คือผะอืดผะอมนี่แหละเมื่อก่อนไม่ไม่ค่อยได้ยิน อ่าในช่วงแรกๆมาได้ยินเมื่อเมื่อวานนี่เอง เริ่มสีน่งสีหน้านี่เริ่มเริ่มมีแล้วโอ้พี่ผมก็เลยบอกว่าอ๋อแพ้ท้องแล้วแพ้ท้องแล้ว
อาทิตย์ที่แล้วนะคะเมย์จำได้เนาะมาด้วยอาการแบบว่าร่าเริงไม่มีอะไรอะไรเงี้ยมาพอมาวันนี้นะคะรู้สึกแบบ รู้สึกแบบว่าไม่ค่อยอยากจะพูดเยอะบางทีถ้าพูดเยอะกลัวมันจะออก
มันก้ำกึ่งไงช่วงแรกๆที่เรา ที่เมย์บอกว่าอ่า ช่วงแรกๆที่เมย์บอกว่า ง่วงๆอ่ะพี่ก็คิดว่า น่าจะง่วงจากยาอย่างเดียว
อืม
ก็เลยคิดว่าเมื่อไหร่จะได้มีอาการแบบผะอืดผะอมแพ้ท้องอะไรเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวให้ให้ดูอีกก็ได้ค่ะ
นะฮะก็ให้ดู
ก่อนจะปิดคลิปไป
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว
นี่เป็น น้องแฝดนะคะ A
อ่าน้องแฝดน้องแฝดน้องเอน้องบี
กับน้องแฝด B
นี่
อ่ะยันให้น้องน้องน้องแฝดโชว์ตัวเดี่ยวๆโชว์ตัวเดี่ยว
อ่าโชว์ตัวหน่อยแล้วลูกๆโชว์ตัวหน่อย
อันนี้ B นะคะ เนี่ยไอ้ที่ที่ลางๆนะคะ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยลางๆคือถุงไข่แดงหรือเปล่า
ใช่ลางๆ
น้อง A นะคะจะเห็นเห็นไหม
อยู่ตรงนี้นี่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 
ตรงนี้ นี่นี่นี่ A
นี่เห็นลางๆไหม เอฟ ซี นี่แหละ
หนูว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นตัวนะ เพราะตัวจะใหญ่กว่าถุงไข่แดงด้วยเปล่า
อ่าฮะ
เนี่ยเห็นไหมคะมันจะมีลางๆไม่ตัวก็ถุงไข่แดงค่ะสักอย่างนึง
ครับ ใช่ตรงนั้นแหละที่หมอพูด
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวก็ยังไงก็เดี๋ยว เราก็ อ่าลุ้นกันต่อไปอย่างที่ผมบอกใน เอฟ ซี ว่า ทุกขั้นตอนนี้คือเราก็รอรอลุ้นนะครับรอลุ้น
อ๋อ คุณหมอก็ เอ่อแสดงความดีใจด้วยแล้วก็บอกมาว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเจอหัวใจอะไรทุกอย่างปกติอะกำหนดคลอดจะคือวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนเกิดว่าน้องแฝดอะ น้องแฝดนะคะ เป็นฝาแฝดเนี่ย น่าจะไม่ถึงยี่สิบพฤศจิหรอก คุณหมอบอกว่าต้นพฤศจิก็เก่งแล้วต้นพฤศจิก็จะ
จริงเหรอ
เป็นวันเกิดพ่อเขานะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เกิดวันเดียวกับพ่อเขาหรือเปล่า
กำหนดการตามที่นับตามตารางเนาะ นับนับตามเวลาตามอายุครรภ์
ใช่ ตามอายุครรภ์
ก็คือวันที่ยี่สิบ พฤศจิกายน เนาะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวต้องผมต้องต้องกลับไปคิดก่อน
ดีใจไหมดีดีใจ
<laughs> มันดีใจผมดีใจแบบว่าเพราะว่าเรา พยายามมาขนาดนี้แล้วแล้วแล้วมันก็มี เขาเรียกว่า ความสำเร็จในแต่ละขั้นที่เราทำได้
เมย์อ่ะก็แอบคิดว่าเอ๊ะหรือจะติดคนเดียวหรือเปล่าแต่ก็คิดในใจอยู่นะคะว่าเออ ก็บอกลูกอยู่ทุกวันว่าแบบเออ ประมาณว่าแม่ก็อยากให้มาเป็นเพื่อนกันนะลูกอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แข็งแรงทั้งคู่เลยเพราะว่าแม่ก็ตั้งใจบำรุงไข่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไข่ของน้องอ่ะก็เป็นไข่ที่แบบว่าเกรดดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าใส่สองเราก็อยากจะให้มาเป็นคู่กันอะไรอย่างงี้
อ่า
<laughs> ก็จะแอบ
จะได้มีเพื่อน
แอบบอกเขานะคะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะหนึ่งหรือสองอะไรอย่างเงี้ย
อืม เย้ดีใจดีใจ
ค่ะก็ดีใจที่แบบ เห็นถุงตั้งครรภ์เพราะเมย์ลุ้นว่า ถุงถุงตั้งครรภ์เขาจะเป็นยังไงปกติไหมแล้วก็ตัวเขาเริ่มเห็นบ้างหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็จะมีอีกถุงหนึ่งที่ยังไม่เห็นตัวเนาะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอาทิตย์ว่าหน้าว่าจะเห็นตัวชัดเลยไหมอีกถุงหนึ่งนะคะแล้วก็ลุ้นหัวเสียงหัวใจด้วย
เมย์ก็เลยบอกว่าอ๋อนี่ไงคนนึงก็เป็นน้องคนนึงก็เป็นพี่พอดีเลย
ใช่หรือเปล่าอันนี้เมย์คิดเอาเองนะ
อ่า
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวจะไปเซ็นทรัลกันต่อนะคะ
ครับผมประมาณนี้
ค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะครับ
ขอบคุณคุณป้าคุณลุงคุณพี่ป้าน้าอานะคะที่คอยลุ้นเป็นกำลังใจให้น้องแฝดนะคะก็ขอให้น้องแฝดเนี่ย ได้ยินเสียงหัวใจไวๆอาทิตย์หน้าแล้วก็แข็งแรงนะคะคลอดออกมาแข็งแรงสมบูรณ์ทั้งแม่แล้วก็ลูกทั้งสอง
ใช่ใช่ สำหรับคนที่ลุ้นตั้งแต่คลิปเมื่อเช้า นะครับว่า หนึ่งหรือสองนะครับก็ วันนี้ก็ก็ได้ทราบผลแล้วจะได้สบายใจกัน
ค่ะ
อุ้ย อะไรเนี่ย อืม
นั่นคือสองคน
สองคนแล้ว
ใช่ครับ
โอ้ตรงนี้นี่เอง
ใช่ครับ
แต่ว่ายังไม่มีตัวใช่ไหม
อ๋อ
ยังยังเพราะตอนนี้คือห้าอาทิตย์เนี่ย ก็ใส่กันเนี่ย ใช่แค่เห็นถุงไข่แดงนี่คือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เต็ม
อ๋อนี่คือถุงไข่แดงเหรอครับ
ใช่นี่คือนี่คือไข่คนดีนะ ส่วนคนดี นะครับ เริ่มเริ่มเห็นตัวสักนิดนะครับตรงนี้ นี่คือตัวเขา เห็นไหมฮะ